ใบคาเป็นเจ้าของโรงเรียนสอนทำอาหารสำหรับเด็กเนาะที่เป็นแฟรนไชส์ตั้งแต่เริ่มทำเลยด้วยความที่เราอะเริ่มตอนอายุน้อยมากอายุ 18 ก็อุปสรรคเลยก็คือตัวเอง เราก็มีความไม่มั่นใจในตัวเองว่าเราแบบเอ้ยใครจะมาซื้อแฟรนไชส์อะแบบเจ้าของอายุ 18 หรือว่าแบบมหาลัยก็ไม่จบอะไรเงี้ยเราก็กลบมันด้วยคำว่าฉันจะต้องเฟกว่าฉันอายุเยอะฉันก็ต้องแบบแกล้งทำว่าแบบฉลาดที่สุดในโลกพอทำทำทำไปเนี่ยใบคาก็มาค้นพบว่ามันจะประสบความสำเร็จยังไงอะแต่เราเองกลับไม่มีความสุข จุดพลิกอะก็ตอนที่ใบคามารู้ตัวว่าที่ใบคาไม่มีความสุขอะเพราะใบคาอยู่กับอดีตและอนาคตแต่ไม่ได้อยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าซึ่งก็คือปัจจุบันที่เราทำนิยามความสุขของใบคานะง่ายๆเลยใบคาว่าเราอยู่กับวินาทีตรงเนี้ยแล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปแล้ววินาทีใหม่มาเราก็อยู่กับตรงนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็อยู่กับตรงหน้าค่ะแค่นี้เองเราก็ไม่ต้องไปไขว่คว้าอะไรก็มีความสุขแล้ว skill สำคัญตรงที่ว่า skill อะจะทำให้เราแตกต่างจากคนอื่นเหมือนการสร้างพีระมิดอะค่ะ passion อยู่ข้างล่างสุดเลยก็คือเป็นฐานเลยสำคัญถ้าเราจะมีตรงกลางได้อะตรงกลางก็คือ skill เพราะว่าถ้าคุณแค่มี passion ทุกคนก็มีหมดการแข่งขันมันสูงมากแล้วถ้าคุณไม่เก่งใน field นั้นจริงๆอะคุณก็แค่เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบจมหายไปในกองคนที่แบบมาเพราะ passion เหมือนกันอะไรเงี้ยน่ะ
Happiness Recipe 10 สูตรผสมความสุข ทุกเล่มมอบ 100 บาทให้ 10 มูลนิธิและองค์กรการกุศล